ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ <laughs> เข้ามาชมไลฟ์สด รออีกค่ะ วันนี้ใครสนใจกรอบรูปนะคะ กรอบรูป แขวนผนังนะคะ สวยๆเลย วันนี้เรามีครบทุกไซส์เลยคุณลูกค้า เริ่มต้นที่ราคาเพียง 20 บาทเท่านั้น มีหลายลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบทองกรอบไม้ เดี๋ยววันนี้ซูมให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นสีทองนะคะ อันนี้ไซส์เริ่มต้นคุณลูกค้าจะอยู่ที่ ไซส์กรอบรูปทั่วไปนั่นก็คือ 5 นิ้วคูณ 7 นิ้ว 5 นิ้วคูณ 7 นิ้ว ไซส์นี้จะ 20 บาทเท่านั้นคุณลูกค้านะคะ ด้านหลังเป็นไม้แบบนี้นะคะ ข้างหน้าตกแต่งด้วยกรอบสีทองดูหรูมากเลย วันนี้จ่ายแค่ 20 บาทเท่านั้น จริงๆภาพในกรอบก็สวยแล้วนะนำไปแขวนผนังเลยก็ได้นะ แบบนี้หรือจะไปใส่รูปตัวเองใส่รูป คนที่เรารักก็ได้นะ คุณลูกค้า 20 บาทค่ะ นี่น่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นแบบลายแบบสีดำตัดสีเงินนะคะ นี่ มีหลายแบบค่ะ คุณลูกค้านี่ 20 บาท อันนี้จะเป็นย้ำว่าเป็นไซส์ 5 นิ้วคูณ 7 นิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้เลย สีทองก็มี รุ่นนี้ก็ 20 บาทนะคะ ไซส์ 5 นิ้วคูณ 7 นิ้วนะคะ สีทอง หรือว่าจะเป็นสีเงินนี่ กรอบสีเงินก็มี สวยนะ คุณลูกค้านำไปติดผนังนะคะ ราคา 20 บาทถูกมาก นี่ อันนี้ก็ 20 จ้ะ สีขาว นี่สวยงาม มีหลายลายคุณลูกค้ามาไม่ผิดหวังมีให้เลือกเยอะมากนะคะ จะแบบหรูๆหรือจะเป็นแนวแบบสไตล์คลาสสิกวินเทจก็ได้ นี่ อันนี้เป็นโทนสีดำตัดสีขาว 20 บาทเท่านั้นคุณลูกค้านะจ๊ะ นี่ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ สีทองตัดสีดำนี่ อันนี้ก็ 20 บาท ขออนุญาตหยิบลงมาข้างล่างนะ ของอยู่ข้างบน อันนี้หยิบ อันนี้ไซส์จะเล็กลงมานะ คุณลูกค้าขนาด4คูณ6 4คูณ6 4คูณ6มี5คูณ7นะคะ 20 บาท อันนี้จะเป็นสีทอง แล้วก็อันนี้เป็นสีทองแดงนะคะ 20 บาท แล้วก็ถัดมานะ คุณลูกค้า ขยับขึ้นมานี่จะเป็นกรอบรูปไซส์ A4 อันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 39 บาท เป็นไซส์ A4 คุณลูกค้าขนาดเท่ากระดาษ A4 เลย ก็จะเป็นสีทองนะคะนี่ อันนี้เป็นสีทอง แล้วก็อันนี้เป็นสี ทองตัดไม้นะคะ 20 บาท 20 บาท ไม่ใช่ 39 บาท ขอโทษ เมา อันนี้ 39 นะคะ กรอบรูปไซส์ A4 กรอบรูปไซส์ A4 นะคะ เอาไปใส่อะไรอะเกียรติบัตรก็ได้นะคะ หรือเอาไปใส่ อะไรนะ ประกาศนียบัตรใช่ไหม จะมีสีทองแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นลายไม้นี่อันนี้สีไม้ 39 บาท รุ่นนี้จะ 49 นะคุณลูกค้า รุ่นนี้จะ 49 ลายไม้ ถ้าขนาดเป็นเซนก็จะอยู่ที่ 21 เซนคูณ 29.7 เซนติเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นลายไม้แล้วก็เป็นอันนี้ลายไม้สีขาวนี่ 49 บาท ข้างหลังก็จะตั้งได้ทั้งหมดนะคุณลูกค้านี่ข้างหลังตั้งได้ก็คือ ตั้งได้หรือจะเป็นแขวนผนังก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ขออนุญาตโชว์ลายถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวกรอบทอง สีขาวตัดด้วยสีทองนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 39 บาท 39 บาท หรือว่าจะเป็นอันนี้เป็นลายไม้ตัดกรอบด้วยสีขาวนะคะ นี่ตกแต่งร้านอาหารก็ได้นะคุณลูกค้า ตกแต่งร้านอาหาร ตกแต่งร้านกาแฟนะคะ ได้หมดเลยหรือตกแต่งห้องบ้านห้องนอนได้หมดนะคะ แนวคลาสสิก อันนี้จะอยู่ที่ 39 บาท ไปต่อนะคุณลูกค้า ขออนุญาตโชว์ต่อ อันนี้ก็อยากโชว์มากเลย เป็นกรอบรูป แบบตั้งได้ เป็นแบบประมาณว่า รูปโทรศัพท์นะ อันนี้ก็เก๋ดีอะวางบนเตียงนอนอะไรประมาณนี้นี่อันนี้จะราคาจะอยู่ที่ 39 บาทนะคะ เป็นรูปโทรศัพท์เก๋ดีคุณลูกค้านะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 39 บาท ขนาดของรูปภาพก็จะอยู่ที่ 4 นิ้วคูณ 6 นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 39 บาท แอบเหงาอ่ะพี่ปองไลฟ์คนเดียว <laughs> โอเค ไปต่อนะคะ พี่ปองแชร์ไหมเนี่ย ไม่แชร์ดิวันนี้หยุดใช่ไหมล่ะลืมไปชอบลืมวันหยุดพี่ปองอ่ะสวัสดีพี่ปองวรวัฒน์ค่ะ <laughs> อันนี้ 99 บาทนี่คุณลูกค้า นี่มาแล้วจ้ะ อันนี้เป็นกรอบรูปนะคะ ก็คือเป็นไซส์แบบ4 คูณ 6นะคะสองข้างนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมกับเป็นวงรีแล้วก็เป็นรูปหัวใจตรงกลางนะคะ นี่ 99 บาทเท่านั้นคุณลูกค้า นี่ อันนี้ตั้งได้เหมือนกันคุณลูกค้านะคะ เก๋ๆอันนี้ออกแนวแบบครอบครัวนะ รูปพ่อรูปแม่รูปเราอะไรประมาณนี้ <laughs> ไปต่อนะคุณลูกค้ากรอบรูปถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคุณลูกค้าใครสนใจแวะมาพิกัดจำหน่ายกรอบรูปนะคะ อยู่ที่แผนกวีแลนค่ะ ต่อมาเป็นภาพแขวนผนังนี่กรอบภาพแขวนผนังลายแบบคล้ายๆลายภาพวาดนะคุณลูกค้า บอกเลยว่าอันนี้ 25 บาทเท่านั้นคุณลูกค้า เป็นแนวแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะคะ อันนี้ 25 บาท สวยๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ มีหลายแบบนะคะ เป็นคล้ายๆ แนวภาพวาดนะ อันนี้เหมาะกับเอาไปแขวนตกแต่งร้านนะคะ ร้านกาแฟ ร้านอาหารนะคะ เพิ่มความสวยงาม อันนี้ 20 บาทรุ่นนี้ นี่ สวยงามมาก คือเหมือนคล้ายๆภาพวาดนะคะ เป็นกรอบ โทนกรอบจะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่ารูปภาพจะมีให้เลือกหลายแบบมากนะคะ คล้ายๆจะเป็นภาพวาดนะคะ หรือจะเป็นไซส์ขยับใหญ่ขึ้นมา อันนี้ 20 เนาะไซส์เล็ก แล้วก็ขยับขึ้นมาไซส์นี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด 26 คูณ 26 คุณลูกค้า อันนี้ราคาอยู่ที่ 25 บาท 25 บาท เดี๋ยวซูมให้ดูรูปใกล้ๆนะคะ กรอบเขาไม่ต่างกันมากนะ ก็คือต่างกันที่รูปภาพ เอาไปแขวนนี่แบบ ได้บรรยากาศนะคุณลูกค้า นี่ 20 บาท เอ้ยไม่ใช่ 25 บาท อันนี้ 25 บาท นี่สวยงามมาก 25 บาทค่ะ หรือจะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมา นี่ อันนี้ใหญ่มาก 59 คูณ 45 59 คูณ 45 เซน นี่ ใหญ่มากอันนี้ ราคาอยู่ที่ 59 บาทนะคะ คุณลูกค้าไซส์ใหญ่สุดนะคะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 59 บาท ประมาณนี้ขออนุญาตดูต่อนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบภาพติดผนังเลยนะคะ ภาพติดผนัง อันนี้จะอยู่ที่ 20 บาท 20 บาทคุณลูกค้า เอาไปแต่งร้านได้ นี่ อันนี้ 20 บาท นี่สวยมาก สวยจริงๆ เป็นคล้ายๆแบบภาพศิลปะค่ะ นี่ 20 บาทคุณลูกค้า สุดยอด แล้วมีภาพเยอะมาก ให้ดู นี่ ประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้า หรือว่าจะเป็นใครชอบประมาณแบบภาพสามมิติ นี่ สามมิติก็มี อันนี้ก็ 20 บาทนะคะ ภาพสามมิติ 20 บาท สวยงามมาก ขออนุญาตโชว์ภาพสามมิติ นี่ อันนี้เป็นภาพผลไม้นะคะ 20 บาท สุดยอด นี่ สามมิติไหมคะ <laughs> ไม่เห็นเหมือนเลย สามมิตินะคุณลูกค้า นี่ก็ประมาณนี้คุณลูกค้า ก็คุณลูกค้าสนใจนะคะ กรอบรูปนะคะ หรือว่ากรอบแขวนผนังนะคะ ราคาพิเศษ แวะมาที่แผนกวีแลนนะคะ ก็อยู่ข้างบนหลังสุดของห้างทวีกิจนะคะ เดินเข้ามาตรงสุดเลย คุณลูกค้าก็จะพบกับสินค้าเบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้แล้วก็วันนี้ก็นำเสนอ ขออนุญาตนะคะ สัญญาณเน็ตสะดุดค่ะ ประมาณนี้เลยคุณลูกค้าใครสนใจนะคะ กรอบรูปแขวนผนังนะคะ รวมไปถึงกรอบรูปภาพนะคะ วันนี้ที่แผนกวีแลนเริ่มต้นที่ราคาเบาๆ 20 บาทค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันนะคะ ที่แผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ วันนี้ไลฟ์นี้ลาไปก่อนคุณลูกค้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยววันหลังมาแนะนำใหม่นะคะ สินค้าสวยๆงามๆเบ็ดเตล็ดจากแผนกวีแลนค่ะ วันนี้ไลฟ์สดรอบเย็นลาไปก่อนนะคะ ยังไงสนใจแวะมาช้อปปิ้งกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ